เสื่อมได้อีกค่ะ ทหารเขมรทำลายปราสาทตาควายสภาพล่าสุดทรุดโทรมหนัก ปล่อยทิ้งรกร้างขยะเกลื่อนไร้ชีวิตชีวา หลังจากที่ทหารเขมรพลาดเหยียบกับระเบิดที่ตนเองวางไว้ในพื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย ก็ทำให้เสียงส่วนใหญ่ของคนไทยมองว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมนะคะ เพราะว่าทหารเขมรเนี่ยจงใจที่จะวางทุ่นระเบิดประสงค์ร้ายต่อทหารไทยก่อน อีกทั้งตอนนี้คนที่เป็นมือวางระเบิดก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว ทหารที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้ว่าระเบิดอยู่ตรงไหนบ้าง วางถี่ห่างกันไม่กี่เมตร งานนี้ก็ได้แต่นับถอยหลังว่าใครจะเป็นรายต่อไปของทหารเขมรที่ต้องเหยียบกับระเบิดอีกค่ะ แต่ว่าวีรกรรมของทหารเขมรยังคงไม่จบสิ้น เพราะว่าตั้งแต่ที่เข้ายึดพื้นที่บริเวณตัวปราสาทเอาทุ่นระเบิดเข้าไปวาง เอาอาวุธหนักเข้าไปติดตั้ง ซ้ำใช้ชีวิตอยู่ในนั้นไม่ได้ออกมา กินข้าวก็ทิ้งที่ตรงนั้น มีทั้งขยะเศษอาหาร ทำให้พื้นที่ตัวปราสาทที่เคยมีความสง่างามดูขลังดูโบราณมีคุณค่า ตอนนี้กลับกลายเป็นปราสาทร้างทรุดโทรมไปเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดทหารเขมรได้โพสต์คลิปไว้จะเห็นภาพโดยรอบของปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเคยตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้สวยงาม แต่หลังจากทหารเขมรละเมิดข้อตกลงขึ้นไปตั้งฐานทหารในปราสาทไว้ตั้งแต่การเจรจาหยุดยิงจนถึงวันนี้เปลี่ยนแปลงสภาพไปมาก จากในอดีตเคยมีการท่องเที่ยวคึกคัก เหลือภาพเพียงความเงียบเหงากิ่งไม้แตกหัก สภาพป่ารกร้างเริ่มปิดบังทางเดินเข้าออกของปราสาทตาควายขาดการดูแลค่ะ เมื่อคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตไทยนะคะก็พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็น หลายคนก็ตั้งคำถามสภาพเหมือนโดนแรงระเบิดใหม่มาหมาดๆใบไม้ร่วงโรยตามพื้นดินยังดูเขียวอยู่ สภาพป่าที่เสียหายไม่น่าจะใช่เพียงร่องรอยจากเหตุปะทะก่อนเจรจาหยุดยิงเท่านั้น เพราะว่าผ่านมาหลายวันแล้ว ย้อนกลับไปก่อนการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาเมื่อ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ปราสาทตาควายเคยเป็นโบราณสถานได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ยิ่งช่วงพีคๆนะคะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเฉลี่ย 2,000 คนต่อวัน โดยรอบของปราสาทตาควายยังคงสวยงามตั้งตระหง่านท่ามกลางธรรมชาติที่สมบูรณ์โดยความดูแลร่วมกันของไทยและก็กัมพูชา เขมรไปที่ไหนที่นั่นมีแต่เรื่องก็คงไม่เกินจริงค่ะคำนี้ไหนบอกว่าตอนแรกอยากจะได้ปราสาทไปมากๆก็น่าจะเป็นหลักฐานฟ้องทูตทหารและศาลโลกได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเขมรไม่ได้เห็นคุณค่าโบราณสถานไม่เช่นนั้นก็คงไม่ทำแบบนี้แหละค่ะ